สวัสดีครับ พบกับร้านจำหน่ายผ้าคลุมรถนะครับ ผ้าคลุมรถของเราเป็นผ้าเนื้อดีนะครับ เป็นผ้าเนื้อเหนียวทน อายุการใช้งานนานนะครับ เป็นผ้าที่มีเส้นใยนะครับ ตัวเนื้อผ้าสามารถดึงได้นะครับ ดึงได้กระชากได้ แล้วก็ผ้าสามารถกันน้ำได้นะครับ คุณสมบัติ กันน้ำกันแสงแดดแสง UV นะครับ กันฝุ่นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่คลุมกลางแจ้งนะครับ ผ้าคลุมที่เป็นตระกูลผ้าเราจะใช้จักรเย็บนะครับ น้ำอาจสามารถซึมตามรอยเย็บได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะนำเสนอเป็นผ้าคลุมรถของ มิวเซเว่นนะครับ อีซูมิวเซเว่น รุ่นนี้เราจะขายอยู่ที่ราคา 3,000 บาทถ้วนนะครับ เก็บเงินปลายทาง วันนี้ผมก็จะคลุมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นคลุมของรถ Fortuner นะครับ รถไซส์นี้จะคล้ายๆกันนะครับ เป็นรถ7ที่นั่ง ผ้าคลุมรถของเราจะตัดตรงรุ่นให้นะครับ คลุมก็จะสวยงามสำหรับลูกค้าท่านใดที่มี แหลกหลังคานะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะมีเสาอากาศ ก็สามารถสั่งเราได้นะครับ จริงๆการคลุมด้านหลังมาด้านหน้าก็จะสะดวกกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้ผมคลุมด้านหน้าไปด้านหลังก็จะ ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ที่ร้านเรามีผ้าจำหน่ายทุกรุ่นทุกไซส์นะครับ ลูกค้าก็สามารถ สั่งมาได้นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดจะสั่งพิเศษ ตัดผ้าลงถึงพื้นก็สั่งมาได้นะครับ แล้วก็บางท่านก็อาจจะต้องการ ให้ร้อยเชือกรอบคันนะครับ แต่ก็เราจะบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ อย่าลืมนะครับ พี่น้องท่านใดที่กำลังมองหาผ้าคลุมรถนะครับ ผ้าคลุมรถเหนียวเหนียวทนทนอายุการใช้งานนานหลายปี ไปใช้สักผืนนะครับ ติดต่อสอบถามเราได้นะครับผม อีซูมิวเซเว่นราคา 3,000 บาทถ้วนครับผม พี่น้องท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ